ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อภูมิ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวชาวนา ชีวิตของเขาไม่เคยสะดวกสบาย แต่ก็เต็มไปด้วยความสุข มีแม่คอยดูแลทุกอย่าง ภูมิเติบโตมาในบ้านหลังเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้จะไม่มีเงินทองมากมาย ทุกวันเขาจะช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่ และเล่นกับเพื่อนๆที่หมู่บ้าน ชีวิตดูเรียบง่ายแต่ก็มีความสุข จนวันหนึ่ง ภูมิได้รับข่าวดีจากเพื่อนในเมืองว่ามีบริษัทใหญ่รับคนทำงาน เพื่อนบอกว่าถ้าเขาไปทำงานที่นั่นจะมีโอกาสได้เงินเดือนสูงและชีวิตที่ดีขึ้น ภูมิคิดทบทวน เขารู้สึกว่าความฝันของเขาอาจจะเป็นจริง ถ้าได้ไปทำงานในเมือง ชีวิตในหมู่บ้านเริ่มรู้สึกแคบ ทุกอย่างที่เคยมีเริ่มไม่เพียงพอต่อความฝันของเขา ภูมิยิ่งตัดสินใจแน่วแน่ เขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมือง หวังจะได้มีโอกาสที่ดีกว่า ก่อนออกจากบ้าน เขาบอกลาพ่อแม่ด้วยความตั้งใจว่าจะกลับมาเยี่ยมในเร็วๆนี้ แม่ของภูมิยังคงเป็นห่วง แต่ก็ไม่กล้าห้ามลูกชายที่มีความฝันใหญ่ ภูมิเดินทางไปเมืองใหญ่ด้วยความหวังที่เต็มเปี่ยม เขามั่นใจว่าเมืองใหญ่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เมื่อภูมิเดินทางถึงเมือง สิ่งแรกที่เขารู้สึกคือความตื่นเต้น ทุกอย่างในเมืองดูแตกต่างจากหมู่บ้าน เขามองเห็นคนที่แต่งตัวหรูหรา ขับรถหรู และทุกคนดูเหมือนมีชีวิตที่สะดวกสบาย ภูมิรู้สึกว่าที่นี่คือที่ที่เขาต้องการ เขาคิดว่าเมืองจะทำให้เขาประสบความสำเร็จ เขาเริ่มตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปที่หมู่บ้าน เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาทำได้ ภูมิได้เริ่มทำงานในบริษัทใหญ่ แต่เขาก็ยังไม่ลืมบ้านเกิด เขาคิดถึงพ่อแม่อยู่บ้าง แต่เขาเริ่มรู้สึกว่าความสำเร็จในเมืองใหญ่มันทำให้เขาลืมความสำคัญของรากเหง้า ทุกวันเขาทุ่มเทกับการทำงาน และเริ่มสนุกกับชีวิตในเมือง จนลืมว่าเขามาจากไหน ชีวิตของภูมิเริ่มเปลี่ยนแปลงไป แต่ในใจเขากลับไม่ได้คิดถึงคนที่บ้านเกิดเลย เมื่อภูมิเริ่มทำงานในบริษัทใหญ่ เขารู้สึกว่าโลกนี้กว้างขึ้น ทุกอย่างที่เขาทำล้วนมีค่า เขาเริ่มได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ หลายคนมาจากครอบครัวที่มีฐานะ ทุกคนดูมีชีวิตที่น่าทึ่ง ภูมิเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับความฝันของตัวเอง เขาทำงานหนักทุกวันด้วยความหวังว่าทุกสิ่งที่เขาทำจะพาเขาไปถึงจุดหมาย ในระหว่างที่ภูมิทุ่มเทกับงาน เขากลับไม่ได้ติดต่อบ้านเกิดบ่อยๆ แม้จะผ่านไปหลายเดือน โทรศัพท์จากแม่มาถึงเขาบ่อยครั้ง แต่ภูมิเลือกที่จะไม่รับสาย เพราะเขายุ่งมาก ภูมิรู้สึกว่าการทำงานในเมืองคือสิ่งที่สำคัญ และเขาคิดว่าพ่อแม่คงเข้าใจ เขาคิดว่าเขาจะกลับไปเยี่ยมบ้านเมื่อเขามีเวลา แต่เวลานั้นยังมาไม่ถึง วันหนึ่ง เขาได้รับคำเชิญไปงานเลี้ยงใหญ่ของบริษัท เป็นงานที่เต็มไปด้วยคนมีชื่อเสียง ภูมิรู้สึกตื่นเต้นมาก เขาแต่งตัวอย่างดี และรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมใหม่ ในงานเลี้ยงนั้น ภูมิได้พบกับผู้คนที่มีอิทธิพล และได้รับคำชื่นชมจากผู้บริหาร เขารู้สึกว่าการได้รับการยอมรับในที่นี่ทำให้เขารู้สึกสำคัญ และเริ่มห่างเหินจากบ้านเกิด ภูมิเริ่มใช้ชีวิตในเมืองอย่างเต็มที่ ใช้เวลาหมดไปกับการทำงานและงานสังคมต่างๆ เขาลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเป็นเด็กในหมู่บ้านที่ต้องช่วยพ่อแม่ทำไร่ เขารู้สึกว่าชีวิตในเมืองทำให้เขามีคุณค่า และคงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอนาคตที่สดใส แต่ในใจลึกๆ ภูมิเริ่มรู้สึกเหงา เขาหลงลืมสิ่งที่เคยทำให้เขามีความสุขในชีวิต การที่เขาห่างเหินจากบ้านทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยรู้สึกถึงบ้านเกิดเหมือนเดิม แม้เขาจะพยายามปิดบังความรู้สึกนี้ แต่บางครั้งมันก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา ภูมิคิดถึงพ่อแม่บ้าง แต่กลับบอกกับตัวเองว่า เขาคงต้องทำงานให้มากกว่านี้ เขาเริ่มกลัวว่าหากกลับไปเขาจะถูกมองว่าไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเขายังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เวลาผ่านไปหลายเดือน ภูมิเริ่มรู้สึกว่าชีวิตในเมือง กลายเป็นสิ่งที่เขาคุ้นเคย เขาตื่นเช้าไปทำงาน และกลับบ้านมาพักผ่อน ไม่มีเวลาว่างไปเยี่ยมบ้านเกิด แม้จะได้รับโทรศัพท์จากแม่บ่อยครั้ง แต่ภูมิกลับไม่ได้รับสาย เพราะยุ่งกับงานมากเกินไป เขาเริ่มรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในเมืองคือการใช้เวลามุ่งมั่น และไม่มีเวลาหยุดพัก ภูมิเริ่มลืมความทรงจำในวัยเด็ก ลืมความอบอุ่นของครอบครัวที่เคยเป็นที่พึ่งพิง เขาเริ่มมองคนในเมืองว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง และรู้สึกว่าการแข่งขันในงานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้จะรู้สึกว่าชีวิตในเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ภูมิกลับหลงไหลในความสำเร็จ เขามองไปข้างหน้าไม่มองย้อนกลับไปที่บ้านเกิด และคิดว่าเมื่อมีความสำเร็จแล้ว เขาจะมีทุกอย่างที่ต้องการ วันหนึ่ง เมื่อเขาเดินทางกลับบ้านเกิด เขารู้สึกประหลาดใจที่ไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเดิม บ้านที่เคยคุ้นเคย กลับดูแปลกตาไป เหมือนกับว่าเวลาผ่านไปแล้วมันเปลี่ยนไปหมด ภูมิไม่ค่อยรู้สึกเชื่อมโยงกับบ้านเกิดเหมือนก่อน เขาเริ่มรู้สึกแปลกแยกจากทุกคนในหมู่บ้าน เมื่อมาถึงบ้าน เขาได้พบกับพ่อแม่ที่ดูแก่ขึ้นและท่าทางเหงาหงอย แม่ของภูมิยังคงยิ้มให้ลูกชาย แต่ความเงียบสงบของบ้านกลับทำให้ภูมิรู้สึกแปลกใจ เขาคิดถึงอดีต แต่ก็ยังรู้สึกว่าเมืองใหญ่คือสิ่งที่เขาต้องการ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขากลับไป แม้จะได้พบกับคนในหมู่บ้านที่เคยรู้จัก แต่เขากลับรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ยังเชื่อมโยงเขากับที่นี่ ภูมิไม่สามารถหลบหนีความคิดที่ว่า เขาต้องพัฒนาในเมืองให้มากกว่าเดิม เพื่อที่จะเป็นคนที่สำคัญ ภูมิรู้สึกผิดที่ไม่ได้กลับบ้านบ่อยๆ แต่เขาก็ยังมั่นใจว่า เขาต้องสร้างอนาคตให้ตัวเอง เขารู้สึกแปลกๆกับความเงียบในบ้าน แต่ก็ยังไม่สามารถทำใจให้ยอมรับชีวิตแบบเดิมได้ ในขณะที่ภูมิคิดถึงเรื่องราวของบ้านเกิด เขากลับรู้สึกว่าเวลาผ่านไปมันทำให้เขาห่างจากที่นี่ เขายังคงตัดสินใจว่า ต้องอยู่ในเมืองเพื่อประสบความสำเร็จ แม้ว่าจะไม่มีความรู้สึกผูกพันกับบ้านเกิด ในช่วงเวลานั้น แม่ของภูมิรู้สึกเหนื่อยล้า เพราะต้องดูแลทุกอย่างในบ้านคนเดียว เธอส่งข้อความถึงภูมิหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ แม่รู้สึกว่าลูกชายห่างเหินไปจากเธอ แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมภูมิถึงไม่กลับบ้าน ทั้งๆที่เวลาผ่านไปนาน เธอยังคงหวังว่าวันหนึ่งลูกชายจะกลับมาดูแลเธอ เหมือนที่เคยทำในอดีต วันหนึ่งแม่เริ่มรู้สึกว่าความเหงาเริ่มมีมากขึ้น ทุกๆวันแม่จะนั่งอยู่ที่บ้าน หวังว่าโทรศัพท์จะดังขึ้น แต่ก็ไม่มีสายจากภูมิ แม้จะพยายามบอกตัวเองว่าลูกชายต้องยุ่งกับงาน แต่แม่ก็อดคิดถึงไม่ได้ เธอยังคงคิดถึงภูมิ และความทรงจำในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเธอ มันเหมือนโลกที่มีความสุข แม่เริ่มป่วยไม่ใช่เพราะโรคที่หนักหนา แต่เป็นเพราะความเศร้าในใจที่ทับถม เธอรู้สึกว่าการอยู่ห่างจากลูกชายทำให้หัวใจเธอเริ่มอ่อนล้า แต่แม่ก็ไม่อยากบอกภูมิ เธอไม่อยากให้ลูกชายรู้ว่าเธอเสียใจที่ไม่ได้เจอเขา แม้จะป่วยแม่ก็ยังคงทำงานบ้านทุกวัน เพราะเธอคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือตัวเชื่อมความรักของเธอกับภูมิ หลายครั้งที่แม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อจะโทรหาภูมิ แต่กลับวางมันลงไปในที่สุด เธอคิดว่าถ้าลูกชายเห็นว่าเธอมีปัญหา เขาจะรู้สึกเสียใจและอาจรู้สึกผิด แม่ก็ไม่อยากให้ภูมิรู้สึกเช่นนั้น เธอไม่อยากเป็นภาระให้เขา เพราะรู้ว่าเขามีชีวิตใหม่ในเมือง แต่ภายในใจของแม่ก็ยังรอคอยที่จะได้เห็นลูกกลับมาหา ได้ใช้เวลาร่วมกันเหมือนเดิม วันหนึ่งเมื่อแม่รู้สึกอ่อนแอมากขึ้น เธอตัดสินใจที่จะโทรหาภูมิ เธอหวังว่าจะได้ยินเสียงลูกชายที่เธอรัก แต่โทรศัพท์กลับไม่มีการตอบรับ แม่เริ่มคิดว่าอาจเป็นเพราะภูมิยุ่งมาก หรือไม่ก็ลืมไปแล้วว่ายังมีแม่รอเขาอยู่ที่บ้าน ความเศร้าที่สะสมมานาน เริ่มกลายเป็นความเหงาลึกๆที่แม่ต้องทนอยู่ในใจ ภูมิเริ่มทำงานในบริษัทใหญ่ เขามีตำแหน่งที่ดีและเงินเดือนที่สูง แต่ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้านหลังจากทำงาน เขากลับรู้สึกว่าอะไรบางอย่างยังขาดหายไป แม้จะมีทุกอย่างที่คนอื่นต้องการ แต่ภูมิกลับไม่รู้สึกพอใจ เขาเริ่มรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ชีวิตในเมืองเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย แต่ภูมิรู้สึกเหมือนชีวิตมันช่างว่างเปล่า เขาเริ่มพบว่าการทำงานหนักและความสำเร็จ ไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกในใจได้ ภูมิคิดว่าเมื่อมีเงินและตำแหน่ง เขาจะมีความสุขและความพึงพอใจ แต่ยิ่งเขาได้มากขึ้น เขากลับยิ่งรู้สึกว่ามันไม่พอ เขารู้สึกเหมือนชีวิตกำลังสูญเสียความหมาย เขาพยายามเติมเต็มความว่างเปล่าภายในด้วยการเดินทางช้อปปิ้ง หรือไปงานเลี้ยงสังคม แต่มันกลับไม่ช่วย ทุกครั้งที่เขากลับมาที่ห้อง เขากลับรู้สึกเหงาและว่างเปล่า ภูมิคิดถึงครอบครัว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปหาพวกเขาอย่างไร เขายังคงรอคอยความสำเร็จที่มากกว่านี้ แต่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมาไม่เคยเติมเต็มได้ ภูมิเริ่มคิดว่าเขากำลังลืมสิ่งสำคัญในชีวิต เขากำลังทิ้งสิ่งที่เคยทำให้เขามีความสุขไป วันหนึ่ง ขณะที่ภูมิเดินผ่านสวนสาธารณะ เขาเห็นเด็กๆวิ่งเล่นกัน ความรู้สึกของความสุขที่แท้จริง มันทำให้เขานึกถึงเวลาที่เขาเคยมีชีวิตเรียบง่ายในหมู่บ้าน เขาคิดถึงวันเวลาที่เขาช่วยพ่อแม่ทำงาน ได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่รัก เขารู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียบางอย่าง ที่เงินทองและความสำเร็จในเมืองไม่สามารถซื้อได้ ภูมิเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ความสำเร็จที่เขาคิดว่าเป็นความสุขจริงๆแล้วมันคืออะไร เขาตระหนักว่าบางทีเขาอาจจะหลงทางไป และเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาควรกลับไปหาความสุขที่เคยมี เขาตัดสินใจว่าเขาจะกลับบ้าน เพื่อที่จะได้ค้นหาความหมายของชีวิตอีกครั้ง ภูมิรู้สึกเหมือนว่าการกลับไปบ้านเกิด จะช่วยให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้น และเริ่มมองเห็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต ในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ภูมิกำลังจะออกไปทำงาน โทรศัพท์ของเขาดังขึ้น เบอร์ที่โทรเข้ามาไม่ใช่เบอร์แม่ แต่เป็นเบอร์จากเพื่อนบ้านเก่าในหมู่บ้าน เขารับสายด้วยความแปลกใจ และได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียด เพื่อนบ้านบอกว่าแม่ของภูมิล้มป่วยหนัก และตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลของอำเภอ ภูมิถึงกับนิ่งไป มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่น ใจเต้นแรงอย่างไม่รู้ตัว เขาพยายามตั้งสติถามรายละเอียดว่าแม่เป็นอะไรป่วยมากแค่ไหน เสียงปลายสายตอบช้าๆว่า แม่ของเขาหายใจไม่สะดวก ตัวซูบลงมาก หมอบอกว่าอาการน่าเป็นห่วง และอยากให้ลูกชายกลับมาเยี่ยมสักครั้ง ภูมิวางสายลงแล้วนั่งเงียบอยู่นาน ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขาคิดถึงวันที่แม่เคยโทรหา วันที่เขาปล่อยให้สายหลุดไป โดยไม่แม้แต่จะอ่านข้อความ เขาเริ่มนึกถึงหน้าของแม่ ที่มักยิ้มให้เสมอ แม้จะเหนื่อยจากงานทั้งวัน แต่ตอนนี้รอยยิ้มนั้น อาจไม่ได้อยู่ให้เขาเห็นอีกแล้วก็ได้ เขาหยิบกระเป๋าและคิดจะลางานกลับบ้านทันที แต่สุดท้ายก็ลังเล มีประชุมใหญ่ในบ่ายวันนั้น และหัวหน้าคาดหวังว่าเขาจะพูดสรุปงาน ภูมิคิดหนักจะเลือกระหว่างหน้าที่กับครอบครัว ระหว่างชื่อเสียงกับคนที่รัก สุดท้ายเขาบอกตัวเองว่า เดี๋ยวงานประชุมจบก่อน ค่อยกลับในวันรุ่งขึ้นก็ได้ เวลาผ่านไปทั้งวัน ภูมิก็ทำงานไปอย่างใจลอย เขาพยายามไม่ให้ใครรู้ว่าเขากำลังสับสน แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังจะหายไปจากชีวิต พอประชุมเสร็จ เขารีบเก็บของและเตรียมตัวกลับบ้านในเช้าวันใหม่ แต่ก่อนนอนคืนนั้น โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับข่าวที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เพื่อนบ้านคนเดิมโทรมาน้ำเสียงสั่นเครือ บอกว่าแม่ของเขาเสียแล้ว ภูมิถึงกับทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่อาจหยุดได้ เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาผัดวันประกันพรุ่ง ได้พาเขาไปสู่ความเสียใจที่ไม่มีวันย้อนคืน เขารู้ว่าเขามาสายเกินไป และจะไม่มีโอกาสได้บอกคำว่ารักกับแม่อีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ภูมิรีบออกเดินทางกลับบ้าน โดยไม่แม้แต่จะกินข้าว ในมือเขาถือเพียงกระเป๋าใบเล็ก และของฝากที่ตั้งใจจะให้แม่ แต่ไม่มีใครรอรับอีกแล้ว รถเคลื่อนผ่านทุ่งนา ถนนคดเคี้ยวที่เขาเคยคุ้นเคย ตอนนี้ดูเหงาและเงียบเกินไป ภูมิเอนตัวพิงหน้าต่าง สายตามองออกไปไกล ใจเขาเหมือนถูกบีบแน่นตลอดทาง เมื่อถึงหน้าบ้าน เขาเห็นพวงมาลัยแขวนไว้หน้าประตู และผ้าขาวคลุมอยู่ที่รั้วไม้เก่า เสียงสวดมนต์ดังเบาๆจากในบ้าน คนในหมู่บ้านนั่งเรียงกันอยู่ สีหน้าเศร้าเงียบ พ่อของเขานั่งนิ่งอยู่มุมหนึ่ง ดวงตาลึกคล้ำ เหมือนคนที่ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะพูด ภูมิเดินเข้าไปหา แต่ไม่รู้จะพูดอะไร เขาทำได้แค่นั่งลงข้างๆและก้มหน้า ในห้องกลางบ้าน ร่างของแม่ถูกคลุมด้วยผ้าขาว รายล้อมด้วยดอกไม้และธูป ภูมิเดินเข้าไปใกล้ๆ มือเขาสั่น น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขายืนมองหน้านั้น หน้าที่เขาไม่ได้เห็นมานาน หน้าที่ครั้งหนึ่งเคยยิ้มให้เขาทุกเช้า ตอนนี้ไม่มีเสียงเรียกชื่อเขา ไม่มีมือที่เคยลูบหัวอย่างอ่อนโยน เหลือเพียงความเงียบที่เจ็บลึก หลังงานศพในคืนนั้น ภูมิเดินออกมายืนมองทุ่งข้าว ที่ลมพัดเบาๆและเงียบจนใจหาย เขาเริ่มนึกถึงช่วงวัยเด็ก วันที่วิ่งเล่นในนากับเพื่อน วันที่แม่ตักข้าวให้เขากินทุกวัน เขาเคยคิดว่าเมืองใหญ่คือคำตอบ แต่ตอนนี้เขากลับไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาคือทางที่ถูกหรือไม่ เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความสำเร็จที่ได้มาคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาเสียไปหรือเปล่า คนในหมู่บ้านเริ่มทยอยกลับ มีบางคนเข้ามาจับไหล่เขาเบาๆ แล้วเดินจากไปเงียบๆ ภูมิยังคงยืนนิ่ง ลมยามค่ำพัดผ่านใบหน้า แต่กลับรู้สึกเย็นเข้าไปถึงในใจ เขานึกถึงสิ่งที่แม่เคยสอน ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหาจากที่ไกลๆเสมอไป บางทีมันอาจอยู่ตรงหน้า เพียงแต่เรามองข้าม เพราะมัวแต่หลงทางไปกับสิ่งที่สวยงามแต่ชั่วคราว คืนนั้น ภูมิไม่สามารถหลับตาลงได้ เขานอนมองฝ้าเพดานเก่าๆที่เขาคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็ก เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เขาตามมาหาในเมืองใหญ่ แท้จริงคือความรักที่บ้านนี้เคยมีให้เขาทุกวัน แต่เมื่อเขากลับมาสิ่งนั้นก็ไม่อยู่แล้ว เขามาสายเกินไป เขารู้ดีว่าไม่อาจย้อนเวลาได้ แต่เขายังมีหน้าที่ต้องทำเพื่อชดเชยให้แม่ หลังจากงานศพผ่านไป บ้านทั้งหลังกลับมาเงียบงัน เหลือเพียงพ่อกับภูมิที่นั่งอยู่เงียบๆ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่าง ฝุ่นลอยในอากาศช้าๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอ้างว้าง พ่อยังคงไม่พูดอะไรมาก แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่เคยพูดออกมา ภูมิมองหน้าพ่อแล้วค่อยๆเอ่ยปากว่า ผมขอโทษครับพ่อ พ่อไม่ได้ตอบทันที เขามองออกไปนอกบ้าน สายตาหม่นลงเหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้ ผ่านไปครู่หนึ่ง พ่อก็พูดขึ้นว่า แม่ของเองรอเองทุกวัน พ่อเล่าว่าแม่มักจะทำกับข้าวไว้เผื่อ แม้จะรู้ว่าลูกคงไม่กลับมา ทุกเช้าแม่จะออกไปยืนหน้าบ้าน มองถนนสายเก่าๆ หวังว่าจะมีรถคันหนึ่งพาภูมิมาถึง ภูมิฟังแล้วใจหาย เขาไม่คิดว่าแม่จะรอเขาทุกวัน ทั้งที่เขาไม่เคยให้สัญญาอะไรเลย เขาถามพ่อว่าทำไมไม่บอกเขาตรงๆว่าแม่ป่วยหนักแค่ไหน พ่อเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่า เราอยากให้เองกลับมาเพราะคิดถึงไม่ใช่เพราะความสงสาร คำพูดนั้นเหมือนมีอะไรทิ่มเข้ามาในใจ ภูมิรู้ทันทีว่าสิ่งที่พ่อพูดคือความจริงที่สุดในชีวิตเขา พ่อเดินไปหยิบกล่องไม้เก่าๆแล้วยื่นให้ภูมิ ข้างในมีกระดาษหลายแผ่นที่เขียนด้วยลายมือแม่ มันคือจดหมายที่แม่เคยเขียนถึงเขา แต่ไม่เคยส่ง เพราะไม่รู้จะส่งไปที่ไหน บางฉบับเขียนถึงตอนที่แม่ฝันว่าเขากลับมา บางฉบับเล่าว่าวันนี้อากาศหนาวแค่ไหน และแม่คิดถึงเขามากเพียงใด ภูมิอ่านไปน้ำตาไหลไม่หยุด เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าแม่รักเขาลึกแค่ไหน เขานั่งเงียบอยู่นาน เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เหลือแค่เสียงในใจที่ดังก้อง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะกลับบ้านให้เร็วกว่านี้นั่นคือสิ่งที่ภูมิพูดกับตัวเองซ้ำๆ เขามองออกไปที่สนามหน้าบ้าน ที่แม่เคยปลูกต้นไม้ไว้รอบรั้ว ตอนนี้มันยังคงเขียวชอุ่มเหมือนเดิม แต่คนที่รดน้ำและใส่ปุ๋ยทุกวันไม่อยู่แล้ว และไม่มีใครแทนที่ได้ พ่อพูดเสียงเบาว่า อย่าทำให้แม่เสียใจไปมากกว่านี้เลย คำพูดนั้นทำให้ภูมิรู้ว่ายังมีสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อชดเชยความผิดพลาดทั้งหมด เขาเริ่มคิดว่าจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อดูแลพ่อและบ้านที่แม่รัก เพราะนี่คือรากเหง้าที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่เมืองใหญ่ที่ไม่มีใครรอเขาอยู่เลย หลังจากภูมิอ่านจดหมายของแม่จบ เขาก็นั่งเงียบอยู่นาน ไม่พูดกับใครเลยทั้งวัน แววตาเขาเต็มไปด้วยความเสียใจ ใจรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ตลอดเวลา เขาเริ่มมองไปรอบๆบ้าน ทุกซอกทุกมุมมีแต่ความทรงจำ เต็มไปด้วยภาพของแม่ เสียงเรียกในอดีต กลิ่นกับข้าวที่เคยหอม เสียงหัวเราะของแม่ยังดังก้องในหัว วันถัดมา ภูมิตื่นเช้าโดยไม่ต้องมีใครปลุก เขาเดินออกไปที่สวนหลังบ้านเงียบๆ เขานั่งลงตรงใต้ต้นมะม่วง ต้นที่แม่เคยปลูก ตอนที่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆ เขานึกถึงวันหนึ่งที่แม่เคยพูดว่า ปลูกอะไรไว้ลูกจะได้กลับมากิน ตอนนั้นเขาไม่สนใจ แต่วันนี้กลับรู้สึกเจ็บลึกในใจ ที่ไม่ได้กลับมากินกับแม่อีกแล้ว ภูมิเริ่มลุกขึ้นเดินไปรอบบ้าน เขาเห็นรั้วไม้ที่ผุพัง และแปลงผักที่ไม่มีคนดูแล เขาหยิบเสียมขึ้นมา เริ่มพรวนดินด้วยมือของตัวเอง ทั้งที่มือยังไม่ชินกับงานหนัก เขาตัดหญ้า เก็บใบไม้แห้ง ซ่อมหลังคาที่รั่วโดยไม่ปริปากบ่น พ่อมองจากระเบียงบ้านเงียบๆ สีหน้าพลางสงสัยว่าลูกชายที่เคยหลงทางกลับมาแล้วจริงหรือเปล่า ตอนกลางคืน ภูมินั่งเขียนจดหมายถึงแม่ แม้จะรู้ว่าไม่มีใครได้อ่าน เขาเขียนทุกความรู้สึกที่เคยเก็บไว้ในใจ ขอโทษกับสิ่งที่เขาไม่เคยพูดออกมา เขารู้ว่าแม่คงให้อภัย แต่เขาก็ยังอยากขอโทษด้วยมือของตัวเอง แม้จะสายเกินไปแล้ว เขาวางจดหมายนั้นไว้ข้างรูปแม่ จุดธูปหนึ่งดอก แล้วหลับตาเงียบๆโดยไม่พูดอะไร วันต่อมาคนในหมู่บ้านเริ่มแปลกใจ เมื่อเห็นภูมิช่วยงานวัด ช่วยเก็บของให้คนเฒ่าคนแก่ เขาไม่ได้พูดถึงงานเมืองใหญ่ ไม่พูดถึงตำแหน่งหรือเงินเดือน เขาแค่ยิ้มและก้มหน้า คนในหมู่บ้านเริ่มเปิดใจให้เขาอีกครั้ง เรียกชื่อเขาเหมือนเมื่อก่อน ทักทายด้วยเสียงอบอุ่น ภูมิเริ่มรู้แล้วว่า ความเคารพไม่ได้มาจากเงิน แต่มาจากการรู้จักคุณค่าของคนที่เคยอยู่ข้างเรา เขาเดินกลับบ้านในตอนเย็น มองดูพ่อที่นั่งเฝ้าหน้าบ้าน ดวงตาเริ่มมีแววอบอุ่นอีกครั้ง ภูมินั่งลงข้างพ่อ ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่การอยู่ข้างกันก็พอแล้ว พ่อยิ้มบางๆแล้วพูดว่า แม่คงดีใจที่เอ็งกลับมาแล้ว และภูมิก็รู้ในใจว่า เขาจะไม่ยอมให้ตัวเองหลงทางอีกครั้ง ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เช้าวันใหม่มาถึง ฟ้าสว่างช้าๆเหมือนวันเก่าๆที่เคยมีแม่อยู่ เสียงนกเริ่มร้องจากต้นไม้หลังบ้าน ภูมิตื่นแต่เช้า เดินไปหลังบ้านพร้อมเสียมและบัวรดน้ำ เขาเริ่มปลูกต้นไม้ลงดินด้วยมือเปล่า เขาไม่ได้ปลูกเพื่อตกแต่งบ้าน แต่ปลูกเพื่อต่อเติมบางอย่างในใจ ที่เคยขาดไปนานแสนนาน ทุกครั้งที่เสียมกระทบดิน เขารู้สึกเหมือนได้ขุดความเศร้าออกทีละนิด เพื่อให้หัวใจกลับมาเติบโตอีกครั้ง ภูมิเริ่มใช้ชีวิตเรียบง่าย ตื่นแต่เช้าทำกับข้าวซ่อมแซมบ้าน แล้วช่วยพ่อดูแลไร่นา เขาไปตลาดกับพ่อทุกวันพระซื้อของสดกลับมาทำอาหาร แบ่งใส่ปิ่นโตให้เพื่อนบ้านสูงวัย ไม่มีใครร้องขอ แต่เขาอยากทำ เพื่อให้หัวใจของแม่ยังมีชีวิตอยู่ในทุกการกระทำ เมื่อได้เห็นรอยยิ้มของคนรอบตัว เขาก็เริ่มรู้สึกว่า นี่แหละคือความสุขที่ตามหามานาน คนในหมู่บ้านเริ่มชวนภูมิไปงานบุญ เขาก็ยิ้มรับอย่างเต็มใจ ไม่อายที่จะถือขันหรือยกโต๊ะ เขาช่วยวัดสร้างโรงครัวใหม่ ขุดหลุมปลูกต้นไม้รอบศาลา และลงมือทาสีโดยไม่ถือศักดิ์ศรี บางคนถามว่าเขาไม่คิดจะกลับไปทำงานในเมืองอีกเหรอ ภูมิแค่ส่ายหน้า แล้วพูดเบาๆว่า พอแล้ว เขารู้ดีว่าเมืองใหญ่มีเงินให้มากมาย แต่ที่นี่ให้ความอบอุ่นที่เงินซื้อไม่ได้เลย ภูมิเริ่มเปิดสอนหนังสือให้เด็กๆในหมู่บ้าน ใช้ใต้ถุนบ้านเป็นห้องเรียนเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เขาไม่ได้เก่งที่สุด แต่อยากแบ่งปันเท่าที่รู้ เพื่อให้เด็กๆไม่หลงลืมบ้านเกิดของตัวเองเหมือนเขาเคยเป็น เขาเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟัง สอนให้รักพ่อแม่ ให้หวงแหนดินที่เหยียบอยู่ทุกวัน เสียงเด็กๆที่ตอบกลับ คือกำลังใจที่ไม่มีใครซื้อให้เขาได้ มันคือของขวัญที่แท้จริง ค่ำวันหนึ่ง ภูมินั่งมองดาวกับพ่อที่หน้าบ้าน ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้เบาๆ พ่อพูดเบาๆว่า แม่คงดีใจที่ได้เห็นแบบนี้ ภูมิยิ้มและพยักหน้า ดวงตาเขาน้ำตาคลอแต่ไม่อ่อนแอ เขารู้แล้วว่าความสุขไม่ใช่แสงสี ไม่ใช่ตำแหน่งหรือคำชม แต่มันคือการได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และบ้านคือที่เดียวในโลกที่รักเราก่อนที่เราจะมีอะไรเลย จากคนที่เคยลืมรากของตัวเอง ภูมิกลายเป็นคนที่กลับมารดน้ำรากนั้นให้เติบโตอีกครั้ง เขาไม่ใช่คนที่ร่ำรวย แต่เขาคือคนที่เข้าใจคุณค่าของความรักและความผูกพัน ชีวิตเขาอาจไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นในทุกลมหายใจ และนั่นคือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของชายคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยลืมบ้าน